สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ บทสรุปสัปดาห์ที่ผ่านมา เฟดขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point สู่ระดับ 3.75 ถึง 4% ตามคาด แม้ตลาดเผชิญสัญญาณรบกวนจาก Q&A นอกบทของคุณเจพาว ทว่า statement ซึ่งบรรจงเขียนบนวิจารณญาณของบรรดากรรมการ FOMC ส่งสัญญาณ Step Down เตรียมลดความแรงของขั้นบันไดในไม่ช้า โดยพิจารณาผลรวมของนโยบายที่ทำมา และคำนึงถึงระยะเวลาส่งผ่านผลกระทบไปยังเศรษฐกิจ ตลอดจนเสถียรภาพการเงิน Slower Higher Longer ดอกเบี้ยจะขึ้นช้าลงคือ slower แต่เฟดยังสู้เงินเฟ้อไม่จบ จึงต้องชดเชยด้วยการขยับระดับดอกเบี้ยณปลายทาง Terminal Rates ให้สูงขึ้นคือ higher และยืดระยะเวลาดำเนินนโยบายเข้มงวดให้ยาวนานคือ longer กว่าที่เคยคาดไว้ Growth to Value Rotation หุ้นราคาถูก PE ต่ำ outperform เหนือตลาดชัดเจนขึ้น เมื่อนักลงทุนรับรู้ว่าคงต้องอยู่กับภาวะเงินเฟ้อดอกเบี้ยสูงยาวนาน แถมกระแสข่าวลือ จีนเล็งเปิดเมือง จุดพลุโภคภัณฑ์ หวัง demand ฟื้นตามเศรษฐกิจจีน ล้วนเป็นปัจจัยสนับสนุน KT Energy และ KT Mining ค่ะ ส่วนแบงก์ชาติเวียดนามยืนยันพร้อมเสริมสภาพคล่องแก่ธนาคารพาณิชย์ ฟื้นความเชื่อมั่นนักลงทุนในยามที่ตลาดเวียดนามเริ่มสงบลงบ้างแล้ว เราเชื่อว่านี่คือจังหวะทยอยซื้อสะสม KT เวียดนาม ณ ระดับราคาน่าสนใจมากๆ เพื่อรับโอกาสเติบโต แรง ชัด ยาว จากความจำเป็นต้องปฏิรูปห่วงโซ่อุปทานของโลกยุคหลังโควิด ซึ่งขับเคลื่อนกระแสเงินลงทุนทางตรงจากต่างประเทศค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,626.32 จุด บวก 0.04% มูลค่าการซื้อขาย 63,702 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นรับบรรยากาศตลาดหุ้นเอเชียสดใส โดยเฉพาะฮ่องกงและจีน ตอบรับปัจจัยบวกจากข่าวจีนเตรียมคลายมาตรการคุมโควิด และหุ้นเทคโนโลยีดีดขึ้น หลังเสร็จสิ้นการตรวจสอบของสหรัฐ อีกทั้งค่ะมีแรงซื้อกลุ่มพลังงานจากราคาน้ำมันปรับตัวขึ้น ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 34,129 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.67% ส่วนฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 37 บาท 52 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่า เคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับภูมิภาค หลังมีกระแสข่าวจีนเตรียมผ่อนคลายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งจะส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวให้ฟื้นตัวมากขึ้น และมีกระแสเงินทุนต่างประเทศไหลเข้ามาในตลาดพันธบัตรราว 9,000 ล้านบาท ส่วนฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ หลังร่วงลงมากกว่า 2% ในช่วงสั้นๆ เนื่องจากเฟดส่งสัญญาณที่จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทำให้นักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัว นิกเกอิปิดไปที่ 1,799.74 จุด ลบ 1.68% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดพุ่งขึ้นกว่า 2% ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่าจีนจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้ง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,070.80 จุด บวก 2.43% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ ขานรับการเปิดเผยรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ ความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย รวมถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับการเปิดประเทศของจีน ดาวโจนส์ปิดที่ 32,403.22 จุด บวก 1.26% S&P 500 ปิดที่ 3,770.55 จุด บวก 1.36% และ NASDAQ ปิดที่ 1475.26 จุด บวก 1.28% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดทะยานขึ้นในวันศุกร์หลังข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐ สนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่ลดลง นอกจากนี้ค่ะ ความหวังเกี่ยวกับการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 ของจีน ได้ช่วยหนุนในหุ้นกลุ่มเหมืองแร่และกลุ่มสินค้าหรูหรา CAC 40 ค่ะปิดที่ 6,416.44 จุด บวก 2.77% DAX ปิดที่ 13,459.85 จุด บวก 2.51% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,334.84 จุด บวก 2.03% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลงอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง 0.50% ในการประชุมเดือนธันวาคม ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ บวกขึ้นมา 5% ปิดที่ 92 ดอลลาร์ 61 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ ซึ่งจะทำให้สัญญาน้ำมันมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลเงินอื่นๆ นอกจากนี้ค่ะบรรดานักลงทุนยังมีความหวังว่าจีนจะเปิดประเทศเร็วๆนี้ ซึ่งจะทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะบวกขึ้นมา 4.1% ปิดที่ 98 ดอลลาร์ 57 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับปัจจัยบวกจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ ซึ่งจะเพิ่มความน่าดึงดูดของทอง โดยทำให้สัญญาทองมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่นๆ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 2.8% ปิดที่ 1,676 ดอลลาร์ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินาลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ